สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ ซึ่งตรงกับวัน พฤหัสแรม 13 ค่ำนะครับ เดือน 11 ปีชวดนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคู่ จิ้นดารานะครับจากช่อง 7 HD นะครับ ในละครก่อนตะวันแลงนะครับ ระหว่างคุณภูมิเกียรติภูมิบันลือชัยฤทธิ์นะครับ และคุณมะเหมี่ยว พรชดาวราพชระนะครับ ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมากันของทั้งสองท่านกันสักนิดหนึ่งนะครับ เริ่มต้นที่คุณภูมิเกียรติภูมิ บันลือชัยฤทธิ์นะครับ เป็นชื่อจริงและนามสกุลจริงนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2545 นะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นนักแสดงชาวไทยนะครับ เข้าสู่วงการจากการประกวด Smart Boy 2018 นะฮะ เป็นนักแสดงและเป็นผู้ประกาศข่าวขั้นรายการของช่อง 7 HD นะครับ เจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตรนะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะฮะ สังกัดช่อง 7 HD มาตั้งแต่ 2562 จนถึงปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนั้นกำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ มีความสามารถหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรำกระบี่กระบอง ต่อยมวยนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งการร้องเพลงนะครับ มาดูในส่วนของคุณมะเหมี่ยวนะครับ พรชดาวราพชระนะครับ เกิด ชื่อสกุลเดิมนะครับ ก็คือ พรชดานะครับ เครือคตนะฮะ เกิดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2540 ที่กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นดารานางแบบนะครับ เข้าสู่การ จากการประกวด Miss Teen Thailand นะครับ 2013 นะฮะ แล้วก็เป็นแชมป์ในรายการนี้นะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนด้วยนะครับ การศึกษาของคุณมะเหมี่ยวนั้นจบปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ เป็นดารานางแบบนักแสดงนะครับ เจ้าของส่วนสูง 172 เซนติเมตรนะครับ สังกัดช่อง 7 HD มาตั้งแต่ 2558 จนถึงปัจจุบันนะครับ มาดูพื้นดวงชะตานะครับ เริ่มที่คุณภูมิเกียรติภูมินะฮะ เกิดเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2545 นะครับซึ่งตรงกับวันพุธแรม 11 ค่ำเดือนยี่นะฮะเดือน 2 ปีมะเสงนะครับ ในทางปฏิทินสากลนั้นเป็นปีมะเมียนะครับสำหรับท่านทุกท่านนะฮะที่เกิดยังไม่ขึ้น1ค่ำเดือน5นะครับยังถือว่าเป็นปีนักษัตรเดิมนะครับเพราะฉะนั้นคุณภูมิเนี่ยต้องเป็นคนปีมะเสงนะครับไม่ใช่มะเมียนะฮะในทางโหราศาสตร์นะครับอายุปัจจุบันคือ18ปี9เดือนกับ11วันนะครับอายุย่าง19ปีนะครับ ลักษณะวันที่เกิดนั้นเป็นคนเกิดวันพุธเป็นคนพูดจาฉลาดปฏิภาณดีนะครับเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนนะครับเรียนรู้เร็วเอาตัวรอดได้นะครับมีอุบายดีปรับตัวเก่งเป็นตัวแทนเชื่อมประสานดีนะครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มีพรสวรรค์ในการคบคนนะครับแล้วก็เดือนเกิดนั้นมีดาวจันทร์กุมอยู่ก็หมายความว่าเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนชอบช่วยเหลืออารมณ์อ่อนไหวขี้สงสารนะครับเป็นคนรักความสวยงามนะครับแล้วคนที่มีดาวจันทร์กุมเดือนเนี่ยมักจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับรักศิลปะนะครับเป็นคนอ่อนโยนละครับเพราะว่าวันกับเดือนนั้น เป็นดาวพุธและดาวจันทร์นะครับค่อนข้างจะมีความ อ่อนไหวในอารมณ์พอสมควรด้วยนะครับในวัยเด็กนั้นอาจจะมีความไม่สมบูรณ์ในความเป็นครอบครัวนะครับเพราะว่ามีราหูอยู่ที่ต้นดวงเลยนะครับแล้วก็กระดุมพระวิถีชีวิตนั้นเป็นกาลกณีในทางทักษะนะครับแล้วก็ชีวิตนั้นต้องต่อสู้เพราะว่าอัตตานะกระทบทาสามีหมาอุดนะครับจะประสบความสำเร็จจากความสามารถของตัวเองนะครับเป็นคนหากินเก่งนะครับเพราะว่าตนุนั้นไปกระทบลาภะ มี14จักรพรรดิอยู่ในดวงด้วยนะครับดวงชะตานี้เด่นเรื่องงานนะครับเพราะว่ากัมมะนั้นมี11ราชาโชคจะมีคนคอยช่วยเหลือนะครับผู้หลักผู้ใหญ่หนุนดีนะฮะจุดที่เป็นลาภะมี14จักรพรรดิถือว่าอาชีพดีเลยนะครับแล้วก็ทาสานั้นมีหมาอุดนะครับจะประสบความสำเร็จจากความสามารถของตัวเองนะครับมาดูเรื่องราวความรักและความเป็นคู่ครองนะครับดาวศุกร์นั้นมีราหูเกาะนะครับแสดงว่าอาจจะมีความรักที่บกพร่องนิดนึงนะครับแล้วก็ไปอยู่ฐานมรณะด้วยอันนี้ไม่สมบูรณ์ในเรื่องของความรักนะครับพันธุความมั่นคงครอบครัวนั้นไปกระทบหินะนะครับเป็นความบกพร่องแล้วก็เป็นทาสีซึ่งแปลว่าความเหนื่อยยากนะครับไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับจุดที่เป็นลาภะมั่นคงคู่นั้นเป็นดาวจันทร์มี14จักรพรรดิอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นสุภเคราะห์ไม่เสียนะครับจุดที่เป็นคู่ครองนั้นปัตตนิไปกระทบมาตาอาจจะได้คู่ที่มีอายุมากกว่าสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ไปกระทบกัมมะซึ่งแปลว่าเป็นคู่ที่สร้างกุศลมาด้วยกันนะครับ อยู่บนฐาน11ราชาโชคก็มีความสะดวกสบายนั้นแต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของคู่ซ้ำๆนะฮะ มาดูในส่วนของคุณมะเหมี่ยวนะครับพรชดานะครับวราพชระนะครับเกิดเมื่อวันที่16ธันวาคม2540ตรงกับวันอังคารแรม2ค่ำนะครับเดือนอ้ายนะฮะเดือน1ปีฉลูนะครับอายุปัจจุบันคือ22ปี10เดือนกับ1วันนะฮะอายุย่าง23ในปัจจุบันนะครับลักษณะวันที่เกิดนั้นเป็นคนวันอังคารก็เป็นคนทำอะไรรวดเร็วนะครับขยัน คล่องแคล่วเข้มแข็งอาจจะใจร้อนนิดหนึ่งเชื่อมั่นชอบความท้าทายไม่กลัวใครนะครับเป็นคนตรงไปตรงมารักพวกนะครับจริงจังทำมากกว่าพูดนะครับแล้วก็มักจะเสียหายจากความเร่งรีบนิดหนึ่งนะครับ เดือนที่เกิดนั้นมีดาวอาทิตย์กลุ่มนะครับก็หมายความว่าเป็นคนรักความก้าวหน้านะครับมีเป้าหมายในชีวิตมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจเฉียบขาดนะครับชอบการบังคับบัญชาใจคอกว้างขวางชอบช่วยเหลือชอบทำอะไรใหม่ๆทันคนรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมนะครับใจร้อนเป็นบางคราวทิฐิ มานะแรงกล้าไม่ค่อยยอมคนนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับ ลักษณะดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างจะมีความ ทำอะไรเร็วค่อนข้างจะใจร้อนนิดหนึ่งด้วยนะครับในวัยเด็กนั้นต้องเคลื่อนที่นะครับเพราะว่ามีพระเกศกับราหูอยู่ต้นดวงนะครับเพราะว่า อาจจะมีตำแหน่งมีความบกพร่องอะไรบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็ในวิถีชีวิตนั้นต้องต่อสู้เพราะว่าตนุนั้นไปกระทบทาสีนะครับหมายถึงว่าจะต้องต่อสู้ด้วยตนเองนะครับแล้วก็จะมีความสำเร็จเพราะว่ามี14จักรพรรดิอยู่ที่ฐานนะครับโดดเด่นมากในงานศิลปะเพราะว่าดาวศุกร์นั้นมี18มหาจักรพรรดิเลยนะครับสูงสุดเลยนะครับถือว่าดีมากๆนะฮะในเรื่องของศิลปิน วิถีชีวิตก็ ต้องค่อนที่ตลอดเวลานะครับเพราะว่ากระดุมพระไปกระทบมรณะและเป็นนาวังอันนี้เดินทางได้ตังค์นะครับเพราะฉะนั้นอย่าอยู่นิ่งนะฮะยิ่งเดินทางจะได้เงินนะครับมาดูเรื่องราวความรักและความเป็นคู่กันดาวศุกร์นั้นไปกระทบอริพยะนะครับก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ในความรักเช่นเดียวกันแต่ว่าอยู่ฐาน18มหาจักรพรรดิอันนี้พอได้นะครับพันธุนะครับความมั่นคงในครอบครัวนั้นไปกระทบหินะมีความบกพร่องนะครับกรรมะเป็นกรรมเก่าแล้วก็มีราหูเกาะไม่สมบูรณ์ในความเป็นครอบครัวนะครับมั่นคงคู่นั้นจุดนี้เป็นดาวพฤหัสเป็นสุภเคราะห์ไม่เสียใช้ได้นะครับปัตตานีคู่ครองนั้นไปกระทบปิตา อาจจะต้องได้คู่มีอายุสักนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปกระทบเคหังแปลว่าความมั่นคงและไปกระทบโภคสมบัติด้วยโอ้อันนี้ยืนยันว่ามีทรัพย์และที่สำคัญตอกย้ำด้วยคู่ที่ปัตตนินั้นมีฐาน14จักรพรรดิคู่มีเกียรติยศและมีทรัพย์นะครับ มาดูสมพงษ์คู่กันระหว่างคุณภูมิเกียรติภูมิและคุณมะเหมี่ยวนะครับพรชดากันนะครับคุณภูมินั้นเกิดวันพุธคุณมะเหมี่ยวเกิดวันอังคารอันนี้เป็นคู่กลางๆนะครับไม่โดดเด่นแต่ก็ไม่ขัดกันนะครับคุณภูมินั้นเดือนเกิดมีดาวจันทร์กลุ่มนะครับคุณมะเหมี่ยวมีดาวอาทิตย์กลุ่มก็หมายความเป็นคู่ครัวเรือนนะครับก็พอไปวัดไปวาเช่นเดียวกันนะครับดาวศุกร์คุณภูมินั้นเรื่องความรักนั้นมีราหูเกาะไม่สมบูรณ์ความรักดาวศุกร์คุณมะ <coughs> ขออภัยครับดาวศุกร์คุณมะเหมี่ยวนั้นมีพระอริพยายะก็มีอุปสรรคบ้างนะครับพอสมควรแต่ว่าอยู่ฐาน18มหาจักรพรรดิถือว่าดีนะครับมั่นคงคู่นั้น ในเรื่องของความเป็นครอบครัวนั้นพันธุกระทบอีนะไม่ดีสำหรับคุณภูมินะครับไปกระทบราศีแปลว่าความเหนื่อยยากคุณมะเหมี่ยวนั้นไปกระทบกรรมะซึ่งแปลว่าคู่ที่สร้างกรรมกันมาแล้วก็มีราหูเกาะอาจจะไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ จุดมั่นคงคู่อีกจุดหนึ่งนะครับคุณภูมิเป็นดาวจันทร์อันนี้เป็นสุภเคราะห์ไม่เสียนะครับจุดมั่นคงคู่คุณมะเหมี่ยวเป็นดาวพฤหัสอันนี้ก็เป็นสุภเคราะห์ไม่เสียนะครับปัตตนิคู่ครองคุณภูมินั้นไปกระทบมาตานะครับอาจจะได้คู่มีอายุกว่านิดนึงด้วยนะครับแล้วเป็นคู่ กรรมะก็แบบว่าสร้างกรรมสร้างกุศลไปด้วยกันและมี11ราชาโชคนะมีความรุ่มร้อนอยู่ในนั้นแล้วก็อาจจะเป็นคู่ที่ซ้ำๆนะฮะ ปัตตนิคู่ครองของคุณมะเหมี่ยวนั้นไปกระทบมาตาอาจจะได้คู่มีอายุนิดนึงนะครับไปกระทบโภคสมบัติเป็นคู่มีทรัพย์และอยู่ฐาน18มหาจักรพรรดิอันเนี้ยถือว่าเป็นคู่ที่มีเกียรติยศหรือเป็นคู่ที่มีทรัพย์นะครับสรุปนะครับสมพงษ์คู่ ระหว่างคุณภูมิเกียรติภูมิและคุณมะเหมี่ยวพรชดานะครับ ดวงชะตา ในวันเดือนที่เกิดนั้นถือว่าไม่ขัดแย้งกันนะครับก็แต่ว่าก็พอไปลักษณะเหมือนพอไปวัดไปวานะครับในดวงชะตาทั้งสองคนเนี่ยไม่ค่อยมั่นคงในความเป็นคู่ในความเป็นครอบครัวของทั้งสองคนเลยนะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยอาจและในคุณภูมิเนี่ยอาจจะได้คู่ที่มีอายุมากกว่าและในดวงคุณมะเหมี่ยวก็ได้คู่อายุมากกว่าเช่นเดียวกันนะครับคุณภูมินะครับอาจจะได้คู่ซ้ำๆนะฮะที่ไม่ใช่คู่เดียวส่วนคุณมะเหมี่ยวได้คู่มีทรัพย์และมีเกียรตินะครับพอจะสรุปคร่าวๆได้ว่านะครับ ในดวงชะตาของทั้งสองท่านเนี่ยถ้าวิเคราะห์โดยรวมๆแล้วนะครับ คงเป็นได้แค่คู่จิ้นนะครับคงทำให้ FC ได้ชื่นใจในชั่วขณะหนึ่งนะครับโอกาสที่จะเป็นคู่จริงนั้นแทบจะไม่มีอยู่ในดวงชะตาทั้งคู่เลยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับโทรมาคุยกันที่เบอร์โทรศัพท์ 081-1599996 นะครับเวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวัน เบอร์โทรและเบอร์ ID Line นั้นเป็นเบอร์เดียวกันนะครับค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ 1 ดวงชะตานะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการเรียนการลงทุนเพื่อนร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกปัญหาที่เป็นเรื่องราวของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์ ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับเก็บเบอร์โทรศัพท์นี้ไว้นะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันนะครับติดต่อกันใน YouTube ใน Line ใน Facebook ในชื่อของห้องโหรนาลันทานะครับใน Instagram ในชื่อของนาลันทา99นะครับข้อมูลที่ใช้ในการตรวจดวงชะตาผมจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ1ก็คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ2ถ่ายลายฝ่ามือทั้ง2ข้างนะครับ3ก็คือลายเซ็นนะครับถ้าไม่มีลายเซ็นก็เขียนชื่อนามสกุลนะครับ4ก็คือรูปใบหน้าและ5ก็คือโทรศัพท์ที่ท่านใช้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณนะถือเป็นกำลังใจยิ่งนะครับที่ทุกท่านให้การรับชมนะครับ ผมอาจจะวิเคราะห์ดวงชะตาของ ดาราหลายท่านไปแล้วนะครับมี FC บางท่านถามว่าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาก็ให้ พิมพ์ในช่องค้นหานะครับพิมพ์คำว่าดวงนะครับแล้วก็ชื่อดาราอาจจะได้วิเคราะห์ไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีครับ